คือเหมือนถ่ายคลิปลงกลุ่มลับ
ลงกลุ่มลับ
อันนี้คือที่ถูกกล่าวหานะคือถ่ายคลิปลงกลุ่มลับแล้วก็เหมือนมีคนน่ะเอามาจากกลุ่มลับเอามาปล่อย
ใช่เอามาปล่อยแล้วก็วิธีการเนี่ยคือเหมือนเขาจะให้คนเนี่ย add ไลน์เข้าไปเพื่อสมัครเขาบอกว่าเหมือนมีค่าใช้จ่ายอยู่ที่ประมาณ100บาท
อ่า อืม ก็มี อืม
บางทีก็บางคนก็200บ้างแล้วแต่เคสนะคะยิ่งแบบว่าเขาก็จะมีกลุ่มตอนนี้เหมือนปิดปุ๊บก็เปิดใหม่มันก็จะวนๆอยู่แบบนี้เปิดมาปิดเดี๋ยวปิดเดี๋ยวเปิดแล้วก็เรียกค่าสมัครแบบนี้ไปเรื่อยๆ
อืม อืม สืบเสาะเจาะข่าวนะครับตามกันต่อประเด็นที่เรียกได้ว่าน่าจะ สะเทือนสังคมโดยเฉพาะสถาบันครอบครัวอย่างมากนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นนะโดยคนที่ออกมาตีแผ่แล้วก็
ค่ะ อืม
ชนกับเรื่องนี้นะครับก็คือมูลนิธิเป็นหนึ่งหรือว่าคุณต้นอ้อเป็นหนึ่งนะครับจนไปบุกไปถึงที่นะแล้วก็มีการไป
ค่ะ อืม
ฟาดฝีปากกันค่อนข้างที่จะดูเดือดเหมือนกันแล้วก็ฝั่งครอบครัวของน้องก็คือน้องกำเงิน
ค่ะ อืม
น่าจะมีการสู้กลับก็คือเห็นว่าน่าจะมีการใช้สิทธิ์ทางกฎหมายเพราะว่าเธอก็บอกว่าตัวเธอเสียหายแล้วก็ครอบครัวเธอเนี่ยเสียหายแล้วก็ลำบากจำเป็นจะต้องปกป้องเหมือนกันก็เห็นว่าน่าจะได้ทนายแล้วนี่นะเห็นว่าน่าจะมีการแต่งตั้งทนาย
ค่ะ อืม ค่ะ
ในการที่จะต่อสู้เรื่องนี้นะครับวันนี้ก็มีคืบหน้าพอสมควรเพราะเมื่อคืนเราขึ้นไลฟ์สดกันดุเดือดย้อนไปนิดหนึ่งพี่มุก
อืม ค่ะต้องบอกว่าย้อนกลับไปนะคะหลายคนอาจจะ บางคนไม่ได้ตามข่าวเนาะบางคนก็งงว่าเกิดอะไรขึ้นกับสังคมไทยหรือเปล่านะคะตอนนี้ค่ะเรื่องราวคือก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับน้องด้วยเหมือนกันนะเพราะน้องบอกว่าเป็นเรื่องราวในอดีตละ
ครับ ครับ
เหมือนแบบพยายามจะคนพยายามจะไปขุดเรื่องราวในอดีตของเธอนะคะตอนนี้เธอไม่ได้ทำแบบนั้นแล้วย้อนกลับไปค่ะกรณีนี้เนี่ยมีครอบครัวหนึ่งค่ะชื่อเขาเรียกว่าครอบครัวกำเงินแล้วกันเนาะแม่เนี่ยอายุ34ปีก็คือมีลูก9คนนะคะชวนกันทำคลิปในลักษณะแบบคลิปลับอะคลิปไม่ดีไม่ร้ายคลิปอย่างว่านะคะ
อืม อืม อืม
คือภูมิลำเนาเนี่ยครอบครัวนี้อยู่ที่อำเภอน้ำหนาวจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะทั้งหมดเนี่ยในบ้านนะคะรวมกันเหมือนเป็นลักษณะพิงเขาเรียกว่าเพลิงอะเพลิงพักพิงอาศัยชั่วคราวนะคะอยู่กัน12คน
อืม
อยู่กัน12คนก็จะมีพ่อแม่แล้วก็ลูกอีก9คนมีหลานอีก1คนที่อยู่ด้วยนะคะก็คือคนแรกเนี่ยน้องกำเงินอายุ21ปีคนนี้คือทำคลิปคนที่2น้องซิมทำคลิปเหมือนกัน คนที่3น้องต้อมอายุ17ทำคลิปคนที่4น้องฟ้าอายุ15ทำคลิป คนที่5น้องแตงไทย12ปีทำคลิปแล้วคนที่6เนี่ยคนนี้ยังไม่ได้ทำนะคะน้อง11ขวบคนที่7น้องแตงโมน้องแตงโม10ขวบเนี่ยที่หลายคนรู้สึกว่าสะเทือนใจเหลือเกินน้อง10ขวบ
อืม อืม
ทำคลิป แล้วคนที่8เนี่ยน้องทองคำนะคะก็7ขวบเนี่ยไม่ได้ทำคนที่9น้องทอง9 2ขวบเนี่ยไม่ได้ทำหลายคนก็เลยอดเป็นห่วงไม่ได้นะคะแล้วเกิดความกังวลใจว่าเอ๊ะแล้วแบบเนี้ยคนที่เหลือเนี่ยจะรอดหรือเปล่า
ไม่แล้วคือคลิปนี่มันอยู่ในโลกออนไลน์ใช่ไหม
ใช่คือคลิปมันไม่ได้อยู่มันอยู่ในโลกออนไลน์แหละแต่เขาบอกว่าเป็นกลุ่มลับ
อืม
แล้วพอเป็นกลุ่มลับ
อ๋อคือเหมือนถ่ายคลิปลงกลุ่มลับ
ลงกลุ่มลับ
อันนี้คือที่ถูกกล่าวหานะคือถ่ายคลิปลงกลุ่มลับแล้วก็เหมือนมีคนน่ะเอามาจากกลุ่มลับเอามาปล่อย
ใช่เอามาปล่อยแล้วก็วิธีการเนี่ยคือเหมือนเขาจะให้คนเนี่ย add ไลน์เข้าไปเพื่อสมัคร
อ่าอ่า
เขาบอกว่าเหมือนมีค่าใช้จ่ายอยู่ที่ประมาณ100บาท
อืม ก็มี อืม
บางทีก็บางคนก็200บ้างแล้วแต่เคสนะคะยิ่งแบบว่าเขาก็จะมีกลุ่มตอนนี้เหมือนปิดปุ๊บก็เปิดใหม่มันก็จะวนๆอยู่แบบนี้เปิดมาปิดเดี๋ยวปิดเดี๋ยวเปิดแล้วก็เรียกค่าสมัครแบบนี้ไปเรื่อยๆ
อืม อืม ก็คือในคลิปที่มันเป็นประเด็นเนี่ยก็คือเหมือนปรากฏว่าปรากฏหน้าของน้องเขาอยู่ในนั้น
อืม ค่ะ ใช่ก็คือปรากฏหน้าของเขาอยู่ในนั้นก็คือเป็นกลุ่มคลิปลับนั่นแหละ
อืม อืม อืม
แล้วทีนี้มันก็ที่คนรับไม่ได้เนี่ยเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอ้ที่มันทำกันทั่วไปเนี่ยมันก็มี
อืม
มันเห็นกันทั่วไปนะคะพวกเขาเรียกว่า sex creator เนาะ
อืม
มันก็มีทั่วไปแต่ที่มันเขาเรียกว่าวิตถารแล้วกันที่แบบวิปริตที่สุดคือมันเกิดกันกับในครอบครัวตัวเองที่คนรับไม่ได้ในสังคมนะคะ
อ่า อืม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  อืม
ซึ่งมันมีคลิปแบบนี้หลายคลิปค่ะแล้วก็เหมือนมีการชักชวนเข้ามาในกลุ่มในราคาต่างๆน้องอาร์มทีนี้ค่ะคือเขาก็เหมือนว่าในโลกโซเชียลเนี่ยเขาก็รอมานานว่าไม่เห็นมีใครเปิดประเด็นนี้สักทีเพราะด้วยความที่น้องเนี่ยเขาโด่งดังมาจากกลุ่มลับ
อืม
แล้วพอโด่งดังมาจากกลุ่มลับเริ่มมีโซเชียลเป็นของตัวเองผู้ติดตามก็เยอะขึ้นเยอะขึ้นแล้วที่มันแบบว่าอนาจใจมันตรงที่ว่าตรงไหนรู้ไหมน้องอาร์มคือคนเนี่ยไปตามหาคลิปของน้องแตงโมที่อายุ10
อืมอืม
ขวบเนี่ย
อ่าพอเป็นข่าวใช่ไหมคนก็ไปหาอยากดูคลิปก็เลยไปหากันอ่า
พอมันใช่ แล้วคือคนก็พยายามจะบอกว่าเนาะมันน่าสงสารนะเด็กไม่รู้เรื่อง
อืมอืมอืม
จะไปหาดูกันทำไมอะไรแบบนี้นะคะมันก็เลยเรื่องแดงขึ้นมาทีนี้ค่ะกระทั่งสำนักงานพัฒนาสังคมหรือว่าพม.เนี่ยจังหวัดเพชรบูรณ์ร่วมกับบ้านพักเด็กและครอบครัวค่ะเขาก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะคะว่าตกลงแล้วเนี่ยมันเป็นอะไรยังไงกันแน่ปรากฏว่าคนที่อยู่ในคลิปนะคะก็อย่างที่บอกนะคะอยู่ในพักพิงชั่วคราวแล้วก็ไอ้ที่พักพิงน้องอามเป็นเต็นท์นะเป็นหลังๆนะแต่เขาก็อ้างว่าจริงๆแล้วเนี่ยกำลังสร้างบ้านอยู่มันก็เลยจำเป็นต้องอาศัยอยู่แบบนี้นะคะซึ่งนายเซนค่ะผู้เป็นพ่อเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าในคลิปที่เราเคยเห็นของคุณต้นอ้อนะคะยืนยันเสียงแข็งเลยว่าเรื่องนี้มันไม่เป็นความจริงมีคนนำภาพของลูกตัวเองเนี่ยไปตัดต่อเป็นสื่อในโลกออนไลน์เนี่ยทางครอบครัวเนี่ยก็มีการออกมาทำคลิปชี้แจงนะน้องอาว่าเนี่ยจะดำเนินคดีต่อทุกคนที่มากล่าวหาแล้วก็ระบุว่าคลิปนี้ไม่อนุญาตให้นำออกไปใช้ถ้ามีคนนำออกไปใช้นอกเหนือจากช่องนี้จะไม่รับผิดชอบอะไรใดๆ
อืมอืม อืมอืม อืม อืม อืม
ทีนี้ค่ะพอพม.เขาลงพื้นที่ไปเนี่ยทางด้านของคุณต้นอ้อเป็นหนึ่งแล้วก็ไปด้วยเลยค่ะโอ้โหไปพร้อมกับพม.เลยไปดูซิว่าจริงๆแล้วเป็นยังไงก็มีการปะทะฝีปากกันอย่างที่เห็นในคลิปนะคะตอนแรกน้องเองก็ไม่ยอมรับอย่างนั้นอย่างนี้ทีนี้หัวหน้าครอบครัวก็คือคุณพ่อเนี่ยเขาก็ยืนยันว่ามันเป็นการตัดต่อจริงๆมันเป็น
อืม
AI อย่างนั้นอย่างนี้ซึ่งคุณต้นอ้อเขาบอกมันจะเป็น AI ได้ยังไง
เออ
เขาแบบดูจนแบบว่าดูจนจะอ้วกแล้วเขาบอกดูจนตาจะเป็นกุ้งยิงแล้วนะคะแล้วก็เหมือนเขาก็บอกว่าเนี่ยไม่อยากให้ไปสืบไปสืบมานะคะน้องก็ยอมรับว่านั่นแหละ
อืม
ว่ามันเป็นตัวเองจริงๆนั่นแหละแต่ก็ไม่ได้ทำคลิปแล้วก็ไม่ได้ชวนคนเข้ากลุ่มลับด้วยแต่มันก็สุดท้ายมันก็ต้องยอมจำนนด้วยหลักฐานนะน้องอาร์มนะคะเพราะว่ามันมี <coughs> คลิปที่บันทึกไว้ที่อย่างนั้นอย่างนี้นะคะซึ่งคนเป็นพ่อด้วยความที่มันเจอหลักฐานเขาก็รู้สึกว่าอ่ะเขาก็อ้างว่าเหตุผลน่ะอย่างนั้นอย่างนี้ไม่อยากให้พม.เอาไปเลยเพราะกลัวว่าเจ้าหน้าที่เอาลูกไปแล้วลูกจะไปโดนทำร้ายอย่างนั้นอย่างนี้ทำร้ายร่างกายเด็กหรือเปล่าแต่สุดท้ายเนี่ยทางครอบครัวก็ยินยอมนะคะให้เจ้าหน้าที่บ้านพักเด็กและครอบครัวเนี่ยเอาเด็กแยกออกไปดูแลชั่วคราวแต่
อืม อืม อืม
แค่บางคนเท่านั้น
อืม
ไม่ได้เอาไปทุกคนนะคะทีนี้ค่ะเจ้าหน้าที่ทางบ้านพักเด็กเขาก็บอกว่า ก็ได้รับแจ้งมาอย่างที่หลายๆคนรู้แหละว่าเด็กถูกกระทำตามคลิปเลยโดยเฉพาะน้องแตงโมอายุ10ขวบเนี่ยก็คือตามอำนาจหน้าที่เราก็ต้องมีการแบบแยกเด็กออกมาเพื่อคุ้มครองสวัสดิภาพก่อนนะคะส่วนกระบวนการขั้นตอนต่ออย่างเนี้ยคือเจ้าหน้าที่ก็ต้องเหมือนเจ้าหน้าที่ตำรวจก็จะเป็นคนตรวจสอบว่ายังไงเบื้องต้นเนี่ยที่แยกออกมาก็จะมีน้องทองคำอายุ7ขวบน้องแตงโม10ขวบน้องสายลม11ขวบน้องแตงไทยอายุ12แล้วก็น้องฟ้า15ก็คือคนที่เหมือนยังไม่บรรลุนิติภาวะเนาะส่วนน้องทองเก้า2ขวบเนี่ยไม่แยกเพื่อลดการปะทะ2ขวบเนี่ยอาจจะต้องเด็กเล็กอยู่
อืม อืม สรุปก็คือเขายอมรับว่าเขาทำเหรอ
เขายอมรับว่าเขาทำแต่ว่าเหมือนเขาก็พยายามจะพูดว่ามันเป็นอดีตเขาบอกเป็นอดีตไปแล้วมันเป็นเรื่องที่มันผ่านมาแล้วอะไรแบบนี้
แล้วตอนนี้ไม่ได้ทำแล้ว อ๋อ อืม อืมแต่ว่าแม้จะผ่านมาแล้วเหมือนถ้าสมมติความผิดมันเกิดขึ้นแล้วใช่ไหมมันก็แต่ทางกฎหมายมันก็อาจจะยัง
ค่ะ อ่า
มีค วามผิดอยู่
ใช่ค่ะ
นี่ก็เป็นย้อนไปนิดนึงใช่ไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้น
อืม อืม
ทีนี้เนี่ยตัวของ แยกเด็กออกไปแล้วถูกต้องไหมครับเขามีการแยกเด็กออกไปแล้วเรียบร้อยคืออยู่ในความดูแลแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ อืม
ก็มีการเคลียร์เรื่องนี้กันอีกหนึ่งรอบ
ค่ะ
โดยในไลฟ์สดของทนายพัฒน์หรือว่าทนายเมียหลวงเนี่ยนะครับก็ได้มีการ ขึ้นไลฟ์สดกันผ่านทาง TikTok
อืม
ในประเด็นนี้ว่ามัน จะจบยังไงแล้วมันยังมีอะไรที่ค้างคากันอยู่โดยในไลฟ์สดเนี่ยก็มีทั้งทนายพัฒน์แล้วก็น้องกำเงินรวมไปถึงครอบครัวนะครับแล้วก็มีทนายรักษ์ ทนายรักษ์แล้วก็ น่าจะเป็นทนายที่มาดูแลคดีให้กับครอบครัวของกำเงินนะตามที่เห็นปรากฏในโลกโซเชียลน่าจะเป็นอย่างนั้น
อืม
แล้วก็มีคุณต้นอ้อ
ค่ะ
ที่เข้ามาร่วมไลฟ์นะครับแน่นอนว่าไลฟ์นี้เนี่ยดุเดือดมากนะก็มีการพูดกันในหลายประเด็นไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ยืนยันว่าหลักฐานเนี่ยมีจริง แล้วก็แล้วมันมีประเด็นที่ชัดเจนก็คือน่าจะประเด็นของคุณพ่อ คือตอนแรกเนี่ยเหมือนข่าวออกไปว่าพ่อของน้องเนี่ยเหมือนร่วมในคลิปด้วย
อืม
แต่จริงๆแล้วเนี่ย คุณต้นอ้อก็ยืนยันนะว่าพ่อเนี่ยไม่ได้ร่วมในคลิป
อ่า
เหมือนมันเป็นเหมือนจะเป็นแค่ไม่ได้มีการร่วมอะไรกันในคลิปอาจจะเป็นภาพนิ่งหรือไม่ได้มีอะไรหวือหวามาก
อ่าอืม
ก็พ่อก็อาจจะ จบตรงนี้ไปแต่ทีนี้เนี่ยเหมือนตอนแรกที่มันมีการกล่าวหาไปแล้วเนี่ยเขาจะน่าจะมีการดำเนินคดีกันอะไรยังไงไหม ในไลฟ์สดเนี่ยทนายรักนี่ก็โอ้โหซักเหมือนในศาลเลยนะซักคุณต้นอ้ออย่างนั้นอย่างนี้ลงพื้นที่ไปเนี่ยมีคนร้องเรียนไหมอะไรต่างๆนะจนบางช่วงเนี่ยก็มีการโต้เถียงกัน ดุเดือดเหมือนกันแล้วคุณต้นอ้อก็บอกเลยว่า อยากฟ้องอะไรฟ้องมาเลยเธอไม่สนใจเพราะว่าเธอก็ยืนยันว่าเธอเนี่ยทำหน้าที่ในเรื่องของการปกป้องคุ้มครองสวัสดิภาพของเด็กและเยาวชนลองไปดูไลฟ์เมื่อคืนครับ
อืม
เนื่องด้วยว่ามีการถ่ายคลิปเผยแพร่กันในอินเทอร์เน็ตหรือเนื่องด้วยว่า ครอบครัวเนี้ย มีเพศสัมพันธ์กันพูดได้ไหม
เมื่อกี้เขาตอบว่าพยานเนี่ยไปร้องเขา
ภายในครอบครัว ก็คือว่าหรือว่ามีการร้องเรียนว่า
คนที่ไปจ่ายเงินในคลิป แล้วไม่โอเคไปร้องเขา
หรือ มีการร้องเรียนว่าครอบครัวเนี่ย มีการร่วมประเวณีกันในครอบครัวครับ
คนที่มาร้องเรียนเนี่ยเขาไม่ได้ร้องว่าร่วมประเวณีนะร่วมประเวณีนะทนายฟังนะเขามาร้องเรียนว่าเอาเยาวชนนะไปดูพรบคุ้มครองเด็กว่าถ้าเอาเยาวชนมาแสวงหาฟังสิฟังก่อนสิถามแล้วก็ต้องฟังให้ตอบโจทย์ก่อนสิอย่าเพิ่งแทรกอย่าเพิ่งแทรกอยากรู้ก็ฟังเขามาร้องเรียนเราเรื่องที่เอาเยาวชนมาทำคลิปอนจ.แล้วมีการขายพรบคุ้มครองเด็กเขาไม่ให้นะต่อให้เด็กยินยอมหรือไม่ยินยอมก็ตามไม่
แล้วที่เยาวชนตามคลิป โอเคว่ามา
ครับ
ให้เอาเด็กมาแสวงหาผลประโยชน์โดยหารายได้แบบผิดกฎหมาย
ครับ
จ้า
เด็กคนนั้นชื่ออะไรครับ อยู่ในครอบครัวนี้ไหม
อยู่ในครอบครัวนี้ค่ะ
เป็นน้องทั้ง9คนนี้ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่9คนค่ะ
ครอบครัวเขามีแค่9คนนะครับ
เอาก็ไม่ได้ทำทั้ง9คนนี่ทนาย
ไม่ใช่ผมถามว่าคนที่ถูกอนาจารนะคือคนที่ทั้ง9คนนี้ไหม
คือหลักฐานที่เรารับเบื้องต้นนะมีคนในครอบครัว
มีค่ะมีหนึ่งมี2ใน 3 9คนนั้น
อายุเท่าไหร่ อายุเท่าไหร่อายุเท่าไหร่
อะไรนะคะ ก็มีตั้งแต่น้อง15 13มั้งแล้วก็มีน้องผู้ชายด้วยนะคะแต่น้องผู้ชายตัวนี้เห็นว่า18ปีแล้วแต่ก็ต้องไปย้อนดูว่าตอนเขาทำน่ะอายุกี่ปี
18 ปีนี่ก็เป็นลูกคนที่สองนะ15ก็น่าจะเป็นน้องขออนุญาตนะน้องกำเงินพูดชื่อได้ไหม
อืม
ค่ะ
ไม่อยาก
ขออนุญาตพูดชื่อได้ไหมเขาบอก 15 ปีบ้านเรามีคน15
พูดชื่อเด็กเลย
ปีอยู่แค่คนเดียว
ก็ประมาณ14 15นะคะคุณทนาย
คือคนที่ร้องพยานที่ร้องมาเนี่ยบอกว่าเป็นน้องในครอบครัวนี้แหละถูกไหม
ก็มันมีภาพมันมีคลิปชัดอะทนายพัฒน์
มีกี่คลิปพี่ต้นอ้อ
เยอะค่ะกับพี่มีเยอะมากค่ะ
เหรอ ผมทำไมได้ดูคลิปปลอมเปล่าวะผมดู
ที่พี่ส่งให้เฉพาะตำรวจเนาะ
เหรอที่ผมดูในเน็ตลงเน็ตนี้หลอกผมหรือเปล่า
ผมก็ดูคลิปมาหลายคลิปนะไม่เห็นนะ
ก็คือหนูก็ไม่เห็นเหมือนกันค่ะ
ผมไม่เห็นคลิปเลยนะ ผมก็มีความชำนาญพอตัวนะในการ
แล้วคลิปนั้นน่ะ พยานเนี่ยบอกว่าอยู่ในกลุ่มไหมพี่
มีค่ะ
มีในกลุ่มนั้นด้วยใช่ไหม
มีน้องเขาค่ะ
มีพ่อด้วยไหม
กลุ่มมีกี่กลุ่ม
พ่อไม่มีนะคะ
กลุ่มมีกี่กลุ่มที่ต้นอ้อ
เอาไม่มีแล้วทำไมมีข่าวพ่อ
เดี๋ยวก่อนพยานให้บอกว่ากลุ่ม
เอาข่าวพ่อคุณก็ไปถามคนที่ลงสิคนเขาสงสัยอ่ะเขาให้ตรวจสอบตำรวจก็มีหน้าที่ตรวจสอบค่ะคุณทนาย
เอาพ่อไม่มีนะครับอันนี้พ่อก็ยืนยันเลยนะว่าพ่อไม่มีแล้ว
พ่อไม่มีค่ะ มีแต่ภาพพ่อกับแม่อุ้มกันอยู่ใน แหล่งน้ำอะไรสักอย่างหนึ่งแค่นั้นแต่ไม่ได้มีคลิปค่ะระหว่างพ่อกับแม่นะคะ
พ่อแม่นะครับวันนี้คุณเป็น รู้สึกว่าตัวเองถูกอย่างน้อยที่สุดก็คือว่ามีคนมายืนยันแล้วนะครับพ่อแม่ไม่เกี่ยว
คืออ่ะเอาง่ายๆพี่ต้นอ้อ
ไม่ใช่พ่อแม่ไม่เกี่ยวเนาะอย่างนี้ก่อนทนายคุณอย่าเพิ่งมั่ว มีคลิปที่แม่เนี่ยนะคะ กับลูกเนี่ยเรียกแขกเนาะตามว่าเราเรียกแขกเรียกคนเข้ากลุ่มนะคะถอดช่วงล่างลูกถอดช่วงบนนะคะ เรียกคนเข้ากลุ่ม add ไลน์มานะคะ จากโปร999 เหลือ 100 บาท เหลือ 99 บาท อันนี้มีคลิปแม่จ้ะ
แม่เคยทำไหมครับ
ไม่เคยทำค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ คุณแม่จะปฏิเสธได้หมดละค่ะตำรวจเขาดูที่พยานหลักฐานเนาะ
นี่ครับก็เป็นไลฟ์สดเมื่อคืนนะก็อย่างที่ทุกคนเห็นว่ามันค่อนข้างที่จะ ถกกันในหลายประเด็นแล้วก็ดุเดือดเหมือนกัน
ค่ะ
แต่ก็ทางฝั่งกำเงินก็ได้ชี้แจงเป็นหลายประเด็นเขาก็ยืนยันว่าจะดำเนินคดีฟ้องร้องนะเพื่อทวงความเป็นธรรมให้กับครอบครัวเขา
อืม
หลังจบไลฟ์นะครับคุณต้นอ้อเป็นหนึ่งก็ได้มีการโพสต์ Facebook นะครับขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับฟังอ้อมอบหลักฐานที่ได้มาให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งหมดแล้วส่วนไหนที่กำเงินเสียหายจากการกล่าวหาเรื่องพ่อของกำเงินที่ถูกกล่าวหาว่ากระทำกับลูกตัวเองก็ไปแจ้งความได้เลย
อืม
ประชาชนตั้งข้อสงสัยได้และส่งให้ตำรวจเนี่ยตรวจสอบได้ แต่สำหรับอ้อไม่เห็นคลิปที่มีหน้าพ่อกับลูกเห็นแต่คลิปแม่กับลูกเชิญชวนเข้ากลุ่มส่วนคลิปที่ถูกกล่าวหาตำรวจก็ต้องตรวจสอบและเจ้าหน้าที่พม.ต้องสอบเด็กอีกหลายขั้นตอน เรื่องนี้อ้อต่อสู้เพื่อปกป้องเด็กที่ยังเป็นเยาวชนเท่านั้นต่อให้เด็กไม่ร้องขอก็ตาม อ้อเองไม่เคยรู้จักหรือมีปัญหากับกำเงินแต่อย่างใด วันนี้เนี่ยอ้อพยายามย้ำและบอกกำเงินหลายๆอย่างอ้อไม่รู้น้องจะเข้าใจในสิ่งที่อ้อสื่อหรือไม่แต่อยากจะบอกน้องนะว่าทุกคนเนี่ยเคยผิดพลาดไม่มีใครดี 100% ถ้าน้องสำนึกผิดพี่เชื่อสังคมให้อภัยให้โอกาสเสมอ พี่ไม่เคยกลัวการถูกฟ้องในการทำงานและทำหน้าที่ของพี่ตรงนี้เลย ใครจะแทงสวนตามสบายนะคะอ้อไม่เคยกังวลใดๆเพราะอ้อเชื่อว่าสิ่งที่อ้อทำอยู่ตอนนี้เป็นประโยชน์มากกว่าเป็นโทษกับเด็กๆแน่นอน วงเล็บใครก็ไม่รู้แคปรูปมาเนี่ยเป็นรูปเบ้ปากนะ
อืม
เนี่ยครับในส่วนของ ไลฟ์สดเมื่อคืนคุณต้นอ้อก็บอกว่าก็พยายามจะสื่อสารไปแบบอย่าให้ยอมรับซะว่าตัวเองทำผิดสังคมเนี่ยก็น่าจะพร้อมจะให้อภัย
เหมือนอยากให้ปรับเปลี่ยนนั่นแหละอืม
ทีนี้เนี่ยก็ยังโพสต์อีกต่อเนื่องนะสำหรับคุณต้นอ้อ
ค่ะ
ก่อนจะเสนอหน้าไปช่วยใครควรหาข้อมูลให้ครบก่อนไม่ใช่เสนอมาพ่นน้ำลายไปเรื่อยเดี๋ยวมันโป๊ะตึงๆนี่นะไม่รู้โพสต์ถึงใคร
อืม
กำเงินติดต่อทนายภูเก็ตให้ช่วยเหลือว่าเธอเนี่ยถูกใส่ร้ายเอาทนายมาทั้งประเทศเลยค่ะน้องกำเงินวันจันทร์พี่เดินหน้าต่อค่ะ
อืม
นี่นะทีนี้ ทนายคนนี้เนี่ย ก็น่าจะเป็นทนายความให้กับครอบครัวน้องกำเงินแล้วจริงๆนะถ้าดูจากการ
ค่ะ
confirm ในโลกโซเชียลแล้วก็การเคลื่อนไหวคือทนายคนดังภูเก็ตอย่างทนายอนันตรักษ์เพชรหินใช่ไหมพี่มุก
ต้องบอกว่าทนายอนันตรักษ์นะคะโอ้โหเรียกได้ว่าเป็นคนดังในโซเชียลอยู่คนหนึ่งเหมือนกันนะ
อืม อืม
ก็มีการออกมาโพสต์ละค่ะโพสต์ไม่ได้เยอะอะไรมากมายเขาบอกว่ากำเงินไม่ทนต่อไปให้ทนายรักบินด่วนโทรหาพี่ธรรมราชแป๊บแล้วก็มีการแท็กไปหาทนายธรรมราชนะคะอีกโพสต์หนึ่งก็บอกว่าเนี่ย
อืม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  อืม ครับ
คัดรูปสวยๆให้เจ้เลยครับชัดทุกประเด็นเดือดพ่อแม่เนี่ยพ้นมลทิน
อืม
ไม่มีคลิปได้รับความยุติธรรมมาแล้วในชั้นแรกเตรียมฟ้องคนที่เผยแพร่ข่าวเท็จของแม่นางกำเงินอันนี้เขาก็มีการออกมาโพสต์เคลื่อนไหวแบบนี้ค่ะ
อืม อืม
ก็มีการคุยกันนะแล้วก็อีกอันหนึ่งก็บอกว่าเนี่ยผมฟังไม่ผิดใช่ไหมครับพ่อเขามีชีวิตลำบากมากตอนนี้ช่วยได้ไหมถ้าเขาผิดจริงเนี่ยให้ศาลลงโทษแล้วกันอะไรแบบนี้ก็เป็นในส่วนของทนายอนันตรักษ์ค่ะ
อืม
อีกคนนึงก็ที่ออกมาเคลื่อนไหวเรื่องนี้เหมือนกันที่อยู่ในไลฟ์สดในค่ำคืนที่ผ่านมาน้องอาร์มก็ทางด้านของทนายพัฒน์หรือว่าทนายเมียหลวงค่ะก็มีการออกมาเคลื่อนไหวด้วยการโพสต์นะคะบอกว่า
อืม ครับ
ไม่ต้องทักขอคลิป ไม่ต้องทักขอส่งคลิปมาให้ผมดูนะผมมองว่าเป็นคลิปที่ไม่เหมาะสมเพราะว่ามีแต่คลิปเด็กถ้าเป็นลูกเป็นหลานเราเนี่ยแล้วก็ถูกมาทำแบบนี้เชื่อว่าคนดีอ่ะเขารับคลิปแบบนี้ไม่ได้หรอกส่วนคลิปป้าดูแล้วปลงครับนั่งไล่ดูคลิปของน้องกำเงินที่อ้างว่าตัดต่อแต่พี่ดูแล้วเนี่ยแลดูจะตัดยากนะความเห็นส่วนตัวไม่ยืนยันให้ความเป็นธรรมทุกฝ่ายสาคูไร่ขิง999แล้วอีกโพสต์หนึ่งค่ะก็มีการเคลื่อนไหวนะคะก็บอกว่าทนายรักทนายดังภูเก็ตเนี่ยรับเป็นทนายให้น้องกำเงินและครอบครัวเอ่ยที่จะชวนทนายธรรมราชลงพื้นที่ช่วยน้องกำเงินที่จังหวัดเพชรบูรณ์เร็วๆนี้ฝากติดตามนะครับก็เป็นการเคลื่อนไหวที่เรียกได้ว่า
อืม อืม อืม
ก็ไม่รู้จะเป็นยังไงต่อเหมือนกันนะ
อ่า เดี๋ยวก็ต้องติดตามต่อนะครับว่าเรื่องนี้เนี่ยถ้าตามกฎหมายเนี่ยถ้าจะเอาผิดกันจริงเนี่ยมันก็น่าจะไปถึงเรื่องของการค้ามนุษย์ไหม อะไรหลายๆอย่างแต่ว่าทางครอบครัวของน้องกำเงินเขาก็เห็นว่ามีเรื่องรายได้ด้วยใช่ไหมมุกอ่ะลองเล่าให้ฟังนิดนึง
ค่ะ ค่ะ ต้องบอกว่าเรื่องรายได้ก็อย่างที่บอกนะคะคือ
คือแบบแสดงว่าเขาทำเนี่ยแสดงว่ามันก็ต้องได้เงินใช่ไหม
มันต้องได้เงินคือเท่าที่เราไปตรวจสอบมานะคะก็เขามี Account เหมือนคล้ายๆกลุ่มลับเนาะกลุ่ม X Twitter อะไรแบบเนี้ย
อ่าอ่าอ่าก็คืออ่า
มันมีผู้ติดตามอยู่ที่เท่าที่เราเห็นล่าสุดอยู่600กว่าคนแต่ไม่รู้ว่ากลุ่มนี้ปิดไปหรือยังนะ
อืม อืม
600กว่าคนอย่างที่พี่บอกก็คือเขาบอกว่าถ้าสมัครเนี่ยเข้าไป100บาทต่อ1 Account ก็จะอยู่ที่ประมาณ 60,000 กว่าบาทนึกออกไหม 60,000 กว่าบาทแต่ต้องยอมรับว่าถ้าปิดตรงนี้ไปเนี่ยตัวเขาเองเขาเหมือนว่าเขาก็ออกมาชี้แจงว่ามันนานแล้วนู่นนั่นนี่แล้วตอนนี้
อ๋อ อืมอืม
ด้วยความที่น้องเขามีผู้ติดตามเยอะ 300,000 กว่าคนในโลกออนไลน์ใน
อืม
TikTok นะคะก็จะมีการทำคลิปคอนเทนต์กับครอบครัวรวมถึงมีการปักตะกร้า
อืม
แล้วน้องครับเขาเนี่ยเหมือนว่ารับรีวิวสินค้าต่างๆด้วยมันก็จะได้เงินมาจากตรงนี้นะคะซึ่งเราก็ไม่รู้ว่า
อ๋อ
มันเท่าไหร่แต่คือในโลกโซเชียลก็จะบอกกันแหละ account มันมีหลาย account เงินมันก็น่าจะได้แบบหลายแสนอะต่อเดือนในเรื่องของส่วนรายได้
อืม อื ม
ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าแท้จริงแล้วตอนนี้เขาทำอะไรอยู่เขาเลิกทำไปแล้วหรือเปล่าหรืออะไรไงอันนี้ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับเขาด้วย
อืม อืม อา
ค่ะ
เนี่ยนี่เป็นในส่วนของรายได้ก็ไม่ได้เยอะมากแต่ก็ไม่รู้ว่ามีกี่แอคอะไรแล้วเขาเริ่มทำตั้งแต่ปีไหนนะ
อืม เขาก็บอกว่าเขาเริ่มทำตั้งแต่อายุ19อ่ะแล้วตอนนี้เขาอายุประมาณ21อ่ะกำลังจะ21อ่ะ
19 ก็ประมาณปี66 67ไหม
ประมาณปี 2 ปีอะไรประมาณเนี้ย
อาประมาณปี 66 67 อืมนะก็
แต่ว่าน้องก็ไม่ทำคนเดียวไงเพราะเราก็ไม่แน่ใจว่าเหมือนครอบครัวเขาก็ทำแบบแต่ละคนก็จะมี
อืม
account เป็นของตัวเองเห็นไหม
อืม
น้องแตงโมอย่างเงี้ยก็มี account ของตัวเองอย่างเนี้ยเขาก็อาจจะช่วยกันแบบช่วยกันปักตะกร้าหรือช่วยกันไลฟ์ขายของเพราะว่าเขาขายของออนไลน์ด้วย
อืม อืม อืมแต่พูดถึงก็ทำไปเรื่อยๆมันก็อาจจะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมั้งแต่จริงๆก็ไม่ใช่ตัวอย่างที่ดีนะครับจริงๆแต่น้องก็คงคิดว่าน่าจะมีโอกาสประสบความสำเร็จไหม
อันนี้ก็ต้องดู อืม ค่ะ อืม คือบางคนเขามองอีกมุมนึงใช่
ในการเป็นดาวอะไรแบบนี้ดาวทวิตอะไรอย่างเงี้ย
เขาบอกว่ามองมุมนึงก็คือการที่น้องอ่ะมีผู้ติดตามเยอะใน TikTok ใช่ไหมแบบ300,000
อืม
กว่าคนตอนนี้ 400,000 กว่าคนแล้วนะคือคนก็ไปกด
อืม อืม
follow เรื่อยๆมันก็ทำให้ถ้าสมมติว่าทำหลายๆคนอย่างเงี้ยในครอบครัวมันก็เป็นโอกาสอีกหนึ่งโอกาสที่จะทำให้มีรายได้เพิ่มขึ้นแต่บางคนก็เสียงแตกออกเป็นสองฝ่ายบางมุมเนี่ยมองว่า
อืม
ไม่น่าไปทำอะไรแบบเนี้ยคือถ้าเขาตัดเรื่องนี้ออกไปอ่ะเขาก็จะเป็นคนหนึ่งที่ขยันทำมาหากินไง
อืม แล้ว
เออ
บางคนก็ไม่รู้ทัวร์ลงหรือเปล่านะบางคนก็บอกว่าน้องเขาก็หน้าตาสะสวยหน้าตาดีใช่ไหม
ค่ะ เออ ใช่ บางคนก็บอกว่าไปทำคลิปเหมือนที่เราเคยเห็นกันก็ได้ปกติเขาจะทำคลิปไม่ใช่แค่ไอคลิปอย่างว่านะแต่น้องเขาก็ทำคลิปแบบไลฟ์สไตล์
เออ อืม
ตามวิถีชีวิตของน้องเขากินข้าวกินอะไรกับครอบครัวก็ดูน่ารักดีอะไรแบบนี้
อืม เออเพราะว่าน้องก็บอกอะไรนะ
อืม
หมีก็หมีหนูใช่ไหมเออแต่จริงๆแล้วถ้าตามกฎหมายอย่างที่คุณต้นอ้อบอกว่าเข้าใจว่าเรือนร่างของตนเองอะแต่การที่เอาไปเผยแพร่เข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
เออ ค่ะ
มันก็จะกลายเป็นเรื่องอนาจารไปใช่ไหมและยิ่งเป็นเยาวชนเนี่ยมันก็มีกฎหมายเรื่องพรบคุ้มครองเด็กอะไรต่างๆเข้ามาเกี่ยวข้อง
ค่ะ อืม อืมก็ต้องตามกันต่อ
เดี๋ยวคงต้องตามมันต่อเรื่องนี้ครับน่าจะมีการฟ้องร้องกันเกิดขึ้นเพราะว่าคู่กรณีของคุณต้นอ้ออย่างทนายรักษ์ก็แท็กทีมทนายธรรมราช
ค่ะ
มาโดดวงมาร่วมในเรื่องนี้น่าจะเป็นหนังม้วนยาวครับ